ครับตัวนี้พ่อกำลังจะลองไถนะครับ นะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ดินค่อนข้างที่จะค่อนข้างแข็งอยู่นะครับผม โทษครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับของคุณพ่อนะครับ ก็เป็นการทดลองคราดติดผานรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างเห็นไหมครับถ้าดินแตกฟูแบบนี้นะครับ เวลาเราไป ยกล่องนะครับเนี่ยครับนี่คือขุดมันออกใหม่ๆเลยนะครับนี่ยังไม่ได้มีการไถนะครับ ขุดมันออกใหม่ๆครับนี่ตอนนี้เป็นการไถ ครั้งแรกนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับแล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M ส.เจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ กู่แก้วนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นการจัดส่งคราดติดรถไถ M ส.เจริญการช่างนะครับตัวนี้เป็นรุ่น47แรงนะครับ4708นะครับ ก็ใบผานนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งใบผาน22นิ้วและ24นิ้วนะครับสำหรับ ผานไถนะครับรถรุ่นนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นใบผาน24นิ้วนะครับคราดของเราก็เป็นขาระดับของ24นิ้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังปรับโครงผานไถนะครับเพื่อจะติดตั้งกับคราดนะครับ เพราะว่าคราดเขาจะอ้างอิง center จากโครงผานตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอุปกรณ์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับที่เราจะติดตั้งให้นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับรุ่น47แรง45แรง50แรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับวันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับไปทดลองดูนะครับว่าติดแล้วนะครับไถวางคราดนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับจะแทนโรตารี่ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนมาดูในส่วนของโครงผานตัวนี้นะครับก็เป็นผานนะครับ อาจจะเป็นผานตาช้างนะครับ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผานตาช้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นผานของ JMT เจริญมอเตอร์ครับตัวนี้ไม่มีในส่วนของสันกระดูกด้านล่างนะครับผม นี่ครับ นะครับไม่มีสันกระดูกนะครับเวลาผมส่งสินค้าไปนะครับผมจะส่งตัวแบบนี้ไปนะครับเราอย่าติดแบบนี้นะครับนี่อย่าติดตัวฝั่งที่มีสันกระดูกนะครับตัวนี้สำหรับมีสันกระดูกยกขึ้นเด้อครับก็ถ้ามันไม่มีสันกระดูกเขาก็เอาฝั่งนี้ขึ้น ครับผม ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หูยึดนะครับก็จะยึดตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ถ้าสมมุติว่าผานนะครับเป็นรุ่น6ใบนะครับมันก็จะติดในส่วนของตัวนี้อยู่นะครับตัวหนึ่งนะครับก็ลูกค้าก็สามารถขยับนะครับขยับได้ใครที่สั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับก็สามารถขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็ ครับการติดตั้งนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับโซนของล้อรถนะครับ ก็ไม่เลยล้อรถฝั่งนี้นะครับ ก็เวลาตั้งนะครับ ก็เวลา วางลงยกไอ้ผานไถขึ้นนะครับ เวลายกผานไถขึ้น ถ้ารถบางคันนะครับ ใช้งานมานานๆนะครับ ตัวคลัตช์ท้ายตัวนี้จะสึก พอสึกแล้วนะครับ ยกผานไถขึ้นนะครับ มันเวทขี้เมาตัวนี้จะตกลงมาหาปลายคราดตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยับคราดเดินหน้าไปอีกนะครับ เวลาเราใช้งานเป็นนานๆนะครับ ก็จะมีแค่นี้วิธีการติดตั้งก็ง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า พาพ่อไปทดลองนะครับว่าการไถวางคราดนะครับ จะตอบโจทย์ไหมสำหรับคนที่ไม่มีโรตารี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทีมงานจะเอาคราดลงนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าตัวเบสขี้เมาเนี่ยมันจะตกลงมาหาคราดนะครับยังไงนะครับ เวลาเราจะดูนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ วางคราดลงนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ยกผานไถขึ้นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเบสขี้เมามันจะตกลงมาอีกนะครับนี่ ถ้าตัวไหนคลัตช์ท้ายสึกหนักๆนะครับ มันก็จะตกลงมาเยอะนะครับ มาหาคราดตัวนี้นะครับ ก็ให้เราขยับคราดนะครับ เดินหน้าไปอีกนะครับ เพื่อจะไม่ให้ชนกับตัวคลัตช์ท้ายตัวนี้นะครับ หรือบางคันนะครับ ตั้งไอตัวคลัตช์ท้ายเนี่ยครับ ลงมาต่ำเกินไปนะครับ มันก็จะชนนะครับ ก็ให้ ดันในส่วนของคลัตช์ท้ายนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับคลายน็อตตัวนี้นะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวลงวางลงดูนะครับว่าเนี่ยครับ พอวางลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ยกขึ้นก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกู่แก้วนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นการจัดส่งคราดติดรถไถ M สเจริญการช่างนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น 47 แรงนะครับ ก็ตัวนี้ใส่ได้ 50 แรง 45 แรง 47 แรงนะครับ ใบผาน 24 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่พร้อมจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลนะครับ 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทไม่เกิน 200 กิโล ถ้าเป็นรุ่นเล็กกว่านี้ 34 แรง 36 แรง 40 แรงก็ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งไม่เกิน 200 กิโลนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น MU49 M6240 MU57 นะครับ ราคาพร้อมจัดส่งนะครับ อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ไม่เกิน 200 กิโล แล้วก็เป็นรุ่น M60 M70 ใบผาน 26 นิ้วนะครับ ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พร้อมจัดส่ง 9,000 บาทนะครับ รุ่น Ford เหมือนกันนะครับ พร้อมจัดส่งไม่เกิน 200 กิโล 9,000 บาทนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปทดลองนะครับนี่ เวลาพับขึ้นวิ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับสปริงซ้ายขวาก็จะล็อกอยู่นะครับ คราดไม่ร่วงลงแน่นอน เวลาเราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาเราจะไถเปิดรอบแรกเราก็พับขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องวางคราดนะครับ ถ้าจะไถวางคราดเราค่อยดึงคราดลงมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ในการติดตั้งแล้วก็ในการใช้งานก็ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลูกค้าใช้งานนะครับ จะตอบโจทย์ไหมสำหรับคนที่ไม่มีโรตารี่นะครับ ก็ตัวนี้แกเอามาปรับพื้นที่มันสำปะหลัง ไร่มันสำปะหลังเพื่อที่จะยกล่องนะครับ เพื่อจะให้ดินแตกฟูดีนะครับ เวลายกล่องหัวมันมันก็จะเดินดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตัวนี้พ่อกำลังจะลองไถนะครับ นะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ดินค่อนข้างที่จะค่อนข้างแข็งอยู่นะครับผม โคตรครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ของคุณพ่อนะครับ ก็เป็นการทดลองคราดติดผานรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างเห็นไหมครับถ้าดินแตกฟูแบบนี้นะครับ เวลาเราไป ยกล่องนะครับเนี่ยครับนี่คือขุดมันออกใหม่ๆเลยนะครับนี่ยังไม่ได้มีการไถนะครับ ขุดมันออกใหม่ๆครับนี่ตอนนี้เป็นการไถ ครั้งแรกนะครับก็วางคราดแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะแตกละเอียดฟูแบบนี้นะครับเวลาเรายกล่องมันก็จะสวยนะครับ นี่ครับ
หนีหนีจัง
นี่ครับเป็นการไถรอบแรกนะครับนี่เป็นการไถรอบแรกของคุณพ่อนะ ไร่มันสำปะหลังนะครับใครที่จะยกล้อจะปรับพื้นที่ไร่มันสำปะหลังนะครับก็สามารถใช้คราดนี่ได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จากที่ตำแหน่งที่มันเขาเรียกอะไรครับเป็นร่องที่มันสูงสูงไงครับ เป็นร่องสูงสูงที่เขายกร่องมันนะครับเห็นไหมครับเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ใครที่จะปรับพื้นที่นะครับไร่มันสำปะหลังนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ ครับ ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ
ไปแน่มันก็งามอยู่นี่แน่นอน
นี่ครับจากปกตินะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ เวลาเขาถอนใช้รถขุดมันนะครับใช้ผานขุดมันมันก็จะเป็นร่องเป็นร่องบริเวณที่เขายกร่องนะครับ พอเรามาไถวางคราดนะครับคราดเขาจะดึงในส่วนของตำแหน่งที่มันเป็นร่องนะครับลงมากบตำแหน่งนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ
ป่วยสร้างว่า
ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ นี่ครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปรับพื้นที่ไร่มันสำปะหลังหว่านข้าวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยตัวนี้ลูกค้าไม่มีโรตารี่นะครับก็ใช้คราดนะครับแทนนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับผม เนาะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มีทุกรุ่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวอีกรอบนึงคุณพ่อจะไถให้ดูว่าในส่วนการที่ว่าเราจะปรับพื้นที่นะครับไร่มันสำปะหลังที่ว่ามันเป็นไอ้ร่องมันอยู่นะครับแล้วเราจะทำให้มันเรียบนะครับ อันนี้คือพ่อไถรอบเดียวนะครับจากที่เขาขุด ใช้ผานขุดมันนะครับขุดนะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับนี่ ครับ พื้นที่ดินมันก็จะแตกฟูแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ มันก็จะวิ่งตามผานไถไปแบบนี้นะครับใครที่สนใจก็อยากจะได้นะครับก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเราตีโรตารี่เลยนะครับแต่ว่าเราลดต้นทุนก็คือใช้ครั้งเดียว ไม่ต้องไถหลายครั้งนะครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันหลายรอบนะครับ นี่ครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเบอร์ 0887478136 ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม ถ้าเราไถเสร็จแล้วนะครับเราจะกลับบ้านนะครับยกขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ยกขึ้นแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปถอดออกถอดเข้านะครับเสียเวลานะครับตัวนี้ก็ลดต้นทุนลดเวลาให้กับ เกษตรกรที่จะทำเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลังข้าวนะครับก็สามารถทำได้อ้อยก็สามารถปรับพื้นที่ได้นะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ขอบคุณครับ